เดี๋ยวจะพาชมด้านในของที่ร้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงภายในร้านนะคะ สิ่งแรกที่จะได้เจอนะคะก็คือโต๊ะมุมนี้เลยค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใบเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดเป็นผ้าลูกไม้ที่ถือถ่ายรูปอยู่บ่อยๆนะคะ มีบริการคุณลูกค้าด้านนี้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจเล็กๆนะคะ อันนี้น่ารักมากค่ะ เราตัดเย็บจากผ้าลูกไม้นะคะ เป็นแนว handmade แบบนี้ก็มีเช่นกันค่ะ อันนี้เอาไปตกแต่งกระเป๋าได้ค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุม accessory เล็กๆค่ะ จะมีต่างหูนะคะ ต่างหูเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะคะ ด้านนี้ค่ะ จะเป็นหมวกที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ในสไตล์ร้านกันตาของเราค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นผ้าลูกไม้โทนสีขาวค่ะ ก็จะมีสีแดงนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นกางเกงค่ะ กางเกงเหมือนที่สวมใส่อยู่เนี่ยค่ะ จะมีหลายสีค่ะ มีไซส์ด้วยนะคะ สอบถามกับทางแอดมินได้ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ เราก็จะมีเสื้อในโทนสีฟ้าค่ะ สีขาวค่ะ สามารถมาเลือกลองสวมใส่ได้นะคะ โทนสีเขียวก็ด้านนี้เลยค่ะ ลูกค้าหลายคนนะคะ ชอบสีเขียวมาก สีเขียวเหนียวซับ เรามีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกเลยค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นมุมโปรดเลยค่ะ มาทีไรนะคะ ต้องมายืนส่องกระจกตรงนี้ทุกครั้งเลยค่ะ กระจกที่ร้านกันตานะคะ ส่องกระจกแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เวลาเราสวมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็มาดูกระจกที่มุมนี้นะคะ ในด้านโทนสีดำนะคะ เราก็จะจัดโชว์ไว้ทางด้านนี้ค่ะ มาเลือกดูได้เลยนะคะ สีดำเรามีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยค่ะ ส่วนในด้านนี้นะคะ เป็นโทนเสื้อที่เป็นเสื้อลำลองค่ะ เสื้อลำลองก็จะเป็นผ้าคอตตอน เป็นผ้าฝ้าย เป็นลินินค่ะ หรือก็จะเป็นผ้าลูกไม้สวยๆแบบนี้ สีสันสดใสค่ะ อย่างตัวเสื้อที่สวมใส่อยู่นี้นะคะ เป็นผ้าชินไมนะคะ ก็จะโชว์อยู่ในด้านนี้ค่ะ มีหลายโทนสีค่ะ เสื้อฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนเสื้อที่เป็น เสื้อผ้าฝ้าย ใส่สบายๆ ใส่ลำลอง หรือจะใส่เป็นกึ่งทางการ นะเราก็มีไว้ให้บริการเช่นกันค่ะ นอกจากเป็นเสื้อลูกไม้สวยๆเหล่านี้แล้วนะคะ ที่ร้านค่ะก็ยังมีบริการนะคะ เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นชุดแสกยาวสวยงามแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อผ้าที่สวมใส่สบายค่ะ ใครมาก็ต้องชอบมาชมมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่เราโชว์เป็นผ้าชุดไทยค่ะ ชุดไทยจะเป็นชุดไทยประยุกต์นะคะ จะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จค่ะ พร้อมกับเสื้อนะคะ มีหลากหลายดีไซน์ค่ะ มีหลายโทนสีนะคะ อันนี้เหมาะมากสำหรับวันที่จะสวมใส่ผ้าไทยสำหรับข้าราชการหรือแม้กระทั่งว่าจะหาชุดที่เรียบร้อย ไม่ต้องคิดเยอะ เราจัดเป็นชุดให้เป็นสีให้เรียบร้อยเลยค่ะ แวะมาชมทางด้านนี้ได้เลยนะคะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่หลายๆ คนนะคะ อยากจะมาร้านกันตาที่สุดเลยค่ะ มุมนี้เป็นมุมพิเศษค่ะ เราคัดสรรผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือจากฝีมือของช่างนะคะ เป็นช่างไทยค่ะ เราคัดสรรสีสันที่แบบมีทุกเฉดสี ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมที่นี่ค่ะ แวะมาเลือกชมได้เลยนะคะ